ทุกคนเคยเจอไหม ไอ้พวกอ้างชื่อพระเจ้าไล่ผีทิพย์บอกเลยว่าปวดหัวกว่าเจอผีจริงอีก คือเรื่องของเรื่องมีเพื่อนผมคนหนึ่งศรัทธาจัด บ้านนางเจอปัญหาแปลกๆ ไฟดับเอง หมาหอนทั้งคืน แม่นอนผวา เพื่อนเลยชวนไปโบสถ์ดังย่านชานเมือง บอกว่าบาทหลวงเก่ง ไล่ผีปัง ไปถึงโอ้โห อลังการงานสร้าง บาทหลวงใส่สูทผูกไท สวดมนต์เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่ออก แต่ที่พีคคือมีทีมงานคอยเป่า คอยกรี๊ดคอยดันหลังให้คนศรัทธาล้มไปข้างหน้า คือเอิ่มนี่มัน life coach หรือไล่ผีวะเนี่ย พอถึงคิวเพื่อนผม บาทหลวงจับหัวสวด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  เพื่อนก็ acting สุดฤทธิ์กรี๊ดร้องน้ำตาไหลพราก ผมนี่ขนลุก แต่ขนลุกเพราะความ fake ถามว่าหายไหม ไม่ กลับมาบ้านหนักกว่าเดิมอีก สุดท้ายต้องพึ่งหมอผีข้างบ้าน จุดธูปดอกเดียวจบ ผีเผ่น ทุกคนว่าไงไสยศาสตร์บ้านๆ VS ศาสนาไฮโซ แบบไหนปังกว่า ถ้าโดนใจกดไลค์ให้ผมหน่อยนะ แล้วทุกคนเคยเจอประสบการณ์หลอกลวงแบบนี้บ้างไหม หรือว่าจริง ๆ แล้วอยู่ที่ใจเราศรัทธามากกว่ากันแน่ ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังด้วยล่ะ